มาพบกันอีกครั้งนะคะ ต่อจากตอนที่แล้วที่เราทิ้งท้ายไว้ว่าผลิตภาพนั้นคืออะไรอย่างไรบ้างนะคะ เวลาที่เราหมดแต่วันนี้นะคะ เราให้ยาวอีกนิดนึงไปติดตามชมได้เลยค่ะ
โอเคตัวที่สามค่ะอาจารย์
ตัวที่สามอ่าตัวที่สามเป็น cost cost นี่ก็ชัดๆนะคะต้นทุน
อ๋อโอเคต้นทุนเนาะ
ก็หมายถึงว่าการบริหารโครงสร้างต้นทุนได้อย่างเหมาะสม
อืม
ย้ำนะคะ อย่างเหมาะสมนะคะ นั่นแปลว่าอะไร
ไม่ใช่ต้นทุนที่ถูกที่สุดนะคะอาจารย์
ไม่ no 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 ถูกที่สุดมันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดไง
<laughs> อ่าโอเค
แต่เหมาะสมนะคุณภาพไม่ลดนะคะ
อืม
ราคาประมาณได้คือพอสมควรขายได้สู้คู่แข่งได้ก็คือโอเค
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแนวคิดในเรื่องของ cost เนี่ยเราจะมองเรื่องของการลดต้นทุนเป็นหลัก
อืม
อย่าลืมนะคะว่าต้นทุนที่จะลดได้ต้องเป็นต้นทุนภายในเท่านั้น ต้นทุนภายนอกราคาน้ำมัน
ค่ะ อ่าเรา control ไม่ได้
ราคาแรงงานเพิ่มเรา control อะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่งนะแต่ถ้าเราสามารถที่จะควบคุมต้นทุนภายในของเราได้เนี่ยโครงสร้างต้นทุนเราจะมีความสมเหตุสมผลต้นทุนเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่มันเกิด
ค่ะ อืม
waste
อ
มันเกิดคืวามสูญเปล่าในกระบวนการทำงาน
มโอเค ตรงนี้มันลิงก์กับในส่วนของงานบัญชีนิดนึงค่ะว่าถ้าเป็น
ค่ะ
costing เนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องของการคำนวณ
ค่ะ
cost standard cost
ถูก
อันนี้อันนี้เรื่องเดียวกันไหมคะโอเค
เรื่องเดียวกันเรื่องเดียวกันเรื่องเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างเช่น
ค่ะอาจารย์
สมมติคุณผลิตของมาได้เนี่ยต้นทุนของคุณต่อหน่วยเนี่ยมันคือเท่าไหร่มันก็จะมี
อืมอ่า
standard cost ของมันอยู่ค่ะค่าและต่อเท่านี้นี่
ค่ะค่ะ อ่า
เราจะทำยังไงให้ต้นทุนต่อหน่วยเราลดลงให้ได้
อ่า โอเคอันนี้ก็เป็นเรื่องของกระบวนการ
ทีนี้ กระบวนการต้องอย่าลืมว่าต้นทุนที่เกิดขึ้นในนี้มันมีต้นทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เป็นความสูญเปล่า
อืม
เป็นความสูญเสียอยู่ในนี้ถูกไหมคะคือความสูญเปล่าคือหมายความว่าเราไม่อยากได้แต่มันดันมา
อืม
ไอ้ความสูญเสียคือว่าเราอยากได้แต่มันดันหายไป
โอเค
อ่ะอย่างนี้เป็นต้นนะคะยกตัวอย่างโรงงานที่เขาผลิตยางเนี่ยนะคะยางพาราเนี่ยเชื่อไหมไปเดินดูเถอะที่หล่นที่พื้นนี่เงินทั้งนั้นนะเพราะว่ายางมันเป็นชิ้นๆใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม อืมที่เศษเศษเหรอคะ
มันหล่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 นเศษเศษนั่นนะเอามาใช้ได้หมดเลย แล้วเอามานี่คือเงินไงอันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นความสูญเสีย
อ
เราไม่อยากืให้ยางมาตกเรี่ยราดที่พื้น
ม
แต่มันกระบวนการมันช่วยไม่ได้อ่ะอ่ะนี่คือเงินเท่านั้นเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นต้องแยกให้ออกระหว่างความสูญเปล่ากับความสูญเสีย
อื ม อืมค่ะ โอเคโอเคงั้นตรงเนี้ยตัวเลขวัดได้เลย
วัดได้เลยนะคะนะคะอันนี้ก็คือ
โอเคได้เลยค่ะ
cost ละ
โอเคตัวที่สี่นะคะอาจารย์คะ
ตัวที่สี่คือ Delivery การส่งมอบ
ส่งมอบอ๋อโอเค
อ่าการส่งมอบพวกนี้ก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการเวลาผลิตนะที่เขาจะเรียกเป็น
อ๋อ
cycle time ก็ดีนะคะจะเป็น
อ๋อ
lead time ก็ดีที่ทำทำยังไงให้สามารถเสร็จได้ตามที่ลูกค้าต้องการ
ค่ะ ค่ะ
หรือแม้แต่เวลาของ supply chain ต่างๆนะคะ
อ๋อโอเคหมายความว่าการขนส่งทุกขบวนการในการผลิต
ทุกกระบวนการ
ตั้งแต่วัตถุดิบเข้ามาหรือว่าตั้งแต่ทาง
ใช่ สั่งซื้อเลย
ซัพพลายเออร์เลย
พูดง่ายๆคุณสั่งซื้อของที่แบบคุณรู้ว่าของจะหมดนะ
อ๋อ
คุณไม่มีเครื่องมือในการกำหนด
อืม
control stock ตายแล้วหวาไอ้นี่หนึ่งเดือนถึงจะได้เอาพรุ่งนี้มีออเดอร์ผลิตแล้ว
อ๋อโอเคของ short อีกวัตถุดิบ short
ของ short เห็นไหมฮะเนี่ยและนี่คือเรื่องของ supply chain
อืมโอเค
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าคุณไม่สามารถบริหารจัดการเวลาของ supply chain ได้เนี่ย
นี่ก็ loss
มันจะส่งผลในเรื่องของการที่คุณไม่สามารถส่งมอบสินค้าได้ทัน
อืม อืมโอเค
อันอันนี้คือ Delivery
นี่ความหมายของ Delivery นะคะ
แต่หนักกว่านั้นนะ เดี๋ยวนี้ลูกค้าวัดหนักกว่าส่งทันหรือไม่ทันนะ
ค่ะอาจารย์
ลูกค้าวัดขนาดว่าส่งในแต่ละครั้งครบไม่ครบ
อื
เช่นสั่งหมื่นหนึ่งเอาไปก่อนนะทยอยเท่านี้เท่านี้นะแต่ไม่ครบนะมันต้องมีตัววัดอีกนะยากขึ้นอีกแล้วนะชีวิตนี่อยู่ยากขึ้นทุกวันนั่นเลยนี่ในเรื่องของการทำการค้า
ม อืม อืมค่ะค่ะ ค่ะ
นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของตัว D
อืมโอเค
นะคะตัวถัดไปเนี่ยนะคะคือตัว S
ค่ะ
ตัว S เนี่ยสำคัญมากๆโดยเฉพาะสถานประกอบการของญี่ปุ่น
อืม
นะคะเครื่องมือถ้าเดี๋ยว
ตัว เอนี่คือเรื่อง safety ใช่ไหมอาจารย์โอเค
Safety นะเรื่องของความปลอดภัย
ค่ะ
นั่นแปลว่าคุณต้องมีการบริหารจัดการความปลอดภัยสภาพแวดล้อมในการทำงานนะคะสภาพแวดล้อมของอะไรสถานที่ทำงาน
อื ม ค่ะ
รวมไปถึงนะสภาพการทำงานของบุคคลเช่น
อืม
ในเรื่องของ เอ่อ พี พี อี ท่านต้องใส่ไหม
ค่ะ ค่ะ
พี่ตู่เคยไปดูดูโรงงานนะโอ้ยหูจะแตกไม่มีการใส่ซึ่งจริงๆแล้วตามมาตรฐานความปลอดภัยคุณต้องใส่เอียปลั๊กอ่าอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าดังเกินกำหนดคุณต้องทำยังไง
อืม ไม่ได้ใช่ คือคือเรื่องพวกเนี้ย ถ้าเป็นสไตล์ญี่ปุ่นกับสไตล์ไทยก็คนละอย่างนะคะอาจารย์
ค่ะ ไม่เหมือนกันนะคะ ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเชื่อไหมคะว่าเครื่องมือในการบริหารจัดการในโรงงานหลายๆตัวมีฐานมาจากความปลอดภัยเป็นหลัก
อืม
ญี่ปุ่นให้ความสำคัญมากนะคะเพื่ออะไรคะเพื่อป้องกันไม่ใช่แก้ไขนะเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุหรืออุบัติภัยในสถานประกอบการ
อืมค่ะอาจารย์ค่ะ อืม
ลองดูสิคะตูมตามขึ้นมานี่เป็นไงแล้วลองไปดูนะการตูมตามขึ้นมาบางทีเกิดจากความไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานของพนักงานไม่มีระเบียบวินัยนั้นญี่ปุ่นเองเนี่ยถึงเน้นมากในเรื่องระเบียบวินัย
โอ้โห ค่ะ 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 ประมาทประมาท อืม ค่ะอาจารย์
ถ้าพนักงานมีระเบียบวินัยเขาจะสามารถทำงานตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ได้ที่เขาเรียกกันว่า procedure work instruction อะไรก็จะเรียกก็แล้วแต่
อืม อืมอืม โอเคโอเค
นะคะประมาณอย่างนั้นนะอันนั้นอันนี้คือตัว S
ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องไม่ละเลย
ละเลยไม่ได้เลยนะแล้วก็เป็นเรื่องที่ซีเรียสมากนะคะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
นั้นในเรื่องของการทำให้สถานที่ทำงานมีความปลอดภัยเป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญมากๆเพราะว่าเรื่องนี้เกิดไปแล้วเนี่ยมันเอาคืนไม่ได้นะ
อืม โอเค
คุณบอกว่า สถานที่ทำงานนี้มีความปลอดภัย
<laughs> ค่ะอาจารย์คะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกจากบ้านครบสามสิบสองกลับมาเหลือสามสิบคุณยอมไหมอ้าวไม่ได้ถูกไหม
<laughs> ค่ะอาจารย์
เออหากินไม่ได้เนี่ยต้องต้องให้ลูกเมียมานั่งเลี้ยงอีกเงี้ยอ่าดังนั้นก็ไม่ใช่นะคะนี่คือเรื่องของความปลอดภัย
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะอาจารย์
ตัวต่อไปนะคะคือตัวตัว M นะคะคือ moral คือขวัญและกำลังใจของพนักงาน
ตัว M ค่ะ Moral อ๋อเป็นเรื่องของแบบจิตใจละ
จิตใจและทีนี้เป็นเรื่องของจิตใจนะคะ
วันนี้วัดยังไงคะอาจารย์คะ เคพีไอตัวนี้
อ่าเดี๋ยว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 มีวิธีวัดเอาความหมายก่อน
ค่ะ
นะคือ moral เนี่ยมันเป็นเรื่องที่องค์กรจะต้องมีการส่งเสริมสนับสนุนให้พนักงานเนี่ยมีส่วนร่วมในองค์กรนะคะทั้งที่เป็นทางการนะคะที่และไม่เป็นทางการทางการก็คือเช่นผู้บริหารอาจจะมีนโยบายในการทำเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเข้ามาใช้เพื่อให้พนักงานเกิดการพัฒนาเกิดการปรับปรุงกระบวนการอันนี้เราเรียกว่าเป็นกิจกรรมที่เป็นทางการมาจากนโยบายผู้บริหารระดับสูง
อืม อืม ค่ะ
กับอีกอันนึงก็คือเป็นเขาเรียกว่ากิจกรรมที่ไม่เป็นทางการเช่นสันทนาการ
อืม โอเค
การกีฬาหรือการสร้างกิจกรรมที่ให้เกิดการทำงานเป็นทีม
อืม ค่ะค่ะ
อ่ะอันนี้เป็นต้นนะคะ
อืม
ต้องให้พนักงานเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อที่
โอเค
จะได้สร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงานถูกไหมเออคนนี้เรามีกิจกรรมทำงานเป็นทีมนะเฮ้ยไม่เคยรู้จักคนนี้เลยเออพอมีกิจกรรมปุ๊บได้รู้จักกันต่อไปการประสานงานมันก็ราบรื่นนะคะแล้วก็ที่สำคัญทำให้พนักงานมีความสุขในการทำงาน
อืมอืม ค่ะก็รู้จักกันอืม อืม อืม โอเคนี่หัวหัวใจนะอาจารย์คะ
นะคะนี่คือมอรัลอ่าเป็นหัวใจคนทำมีความสุขมันก็อยากทำงาน
<laughs> ค่ะ
ใช่ไหมโอ้โห
ตื่นเช้ามาอยากมาทำงาน
โอ้เช้ามาแล้ว
กระปรี้กระเปร่า ค่ะอาจารย์
ชีวิตนี้ทำไมมันรันรันทดขนาดนี้เนี่ยโอ้เราก็ไม่อยากมาทำงานถูกไหมแต่ถ้าตื่นมาอุ้ยเหรอวันนี้อะไรวันศุกร์อีกแล้วว้าอยากทำงานอะไรอย่างเงี้ยอ่าอย่างนี้เป็นต้น
<laughs> ค่ะ <laughs> ค่ะอาจารย์
แหมน่าเสียดายจริงๆค่ะเวลาหมดซะแล้วนะคะแต่เนื้อหาดีๆยังมีอีกนะคะในคลิปถัดไปถ้ารักกันชอบกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแล้วเรามาพบกันในเนื้อหาดีๆต่อไปในคลิปต่อไปค่ะ
ฝากติดตามในช่องของ Greenpro KSP Academy ต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อว่าอาจารย์ตู่จะมาเล่าเรื่องอะไรให้เราฟังในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ